สิพามาอ่อมกบพี่น้องตำเครื่องก่อนนะคะเนาะ ตำตะไคร้ใส่ พริกแดงจินดานะคะเพื่อนๆตำให้โขลกให้ละเอียดจ้ะ อันนี้ก็กบเฮาพี่น้อง กบนา ซื้อมาแล้วก็ว่า มันพี่น้องก็สิมาอ่อมจ้ะ อ่อมใส่ผักหลายๆ อันนี้ก็ผักมีผักหอมบัวผักชีแล้วก็ผักไอ้ ดอกบะอื้อพี่น้องแล้วก็มีอัน ผักกระแยงนะคะนี่ผักกระแยงผักกระแยงจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็มาคั่วเคียงก่อนพี่น้อง คั่วเคียงให้หอม ควนห่วยห่วย <laughs> อ่อมแบบอีสานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องอ่อมกบ คั่วเคียงให้หอมกันหอมหอมกันจ้ะ จากนั้นก็ใส่กบลงไปเลยพี่น้องใส่กบลงไปเลยจ้ะใส่กบลงไปคั่ว คั่วให้แห้งๆหอมๆพี่น้องแล้วเราค่อยเติมน้ำ คั่วห่วยห่วยพี่น้องค่ะ คั่วให้หอม คั่วกบแซ่บๆมื้อนี้พี่น้อง ใส่ผักกระแยงใส่ ผักชีใส่ดอกบักอื้อพี่น้อง แซ่บๆนำกันมื้อนี้ กบนี่ก็มันอยู่พี่น้องจ้า คั่วแห้งๆค่ะ แซ่บๆพี่น้องกบน้อยบ่แม่นกบใหญ่หรอกจ้ะพี่น้องกบน้อยๆกบ บ่ทันได้พอนั่นดอก กบน้อยไม่ใช่กบแก่นะคะกบอ่อนอยู่ คั่วเริ่มสิแห้งแล้วจ้ะต้องคั่วให้แห้งๆค่อยหอมๆเราใส่ผักลงไป คั่วให้หอมๆแห้งๆแล้วพี่น้องแล้วเราค่อยเติมน้ำลงไปนะคะนะ เติมน้ำให้มันฟดแบบว่านั่นแล้วก็ปิดฝาไว้ยามนั้นเราก็ค่อยใส่ผักลงไปพี่น้อง คั่วให้หอมๆคักๆแซ่บๆพี่น้อง กบนา ใส่น้ำลงไปพี่น้องใส่น้ำแล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปจักหน่อย สูตรช่อพาแชบนัวเด้อค่ะเด้อฝากช่องหน่อยนะคะเพื่อนๆฝากช่องด้วยนะคะกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อน รอให้เดือดก่อนนะคะรอให้เดือดแล้ว ให้เปื่อยให้สุกก่อนจ้าแล้วเราค่อยเอาผักลงนะคะ เราก็มาปิดฝากันเลยจ้า ปิดฝาไว้พี่น้อง ให้เดือด ก่อน พี่น้อง อ่อมกบจ้ะยังไม่ได้ใส่ผักนะคะเนาะ แล้วเราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ มันจะแซ่บบ่พี่น้องยังไม่ได้ใส่ผักเลยจ้ะ แซ่บบ่ฟดอุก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  ใส่ข้าวเบียร์อ่อนอ้วนรัว เรามาใส่ผักลงไปเลยค่ะเพื่อนๆใส่ผักลงไปจ้าผักรวมเนาะ สารพัดผัก ใส่ผักกระแยงหอมๆใส่ผักชีนะคะ ใส่ดอกหอม ดอกบักฟักทองนะคะ หอมๆพี่น้องเราก็มีใส่บักเขือนะ ทั้งทายทั้งจับทายทั้งอัน <laughs> ผักใส่พี่น้องค่ะ ฝากหน่อยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะกดติดตามให้หน่อยเด้อ ช่องช่อพาแชบนัวนะคะ ใส่ผักลงไป แซ่บพี่น้อง ผักสลด นัวนัวพี่น้อง เห็นไหมคะ อ่อมกบ อ่อมกบยั่วๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะเพื่อนๆรอให้ผักสลดแล้วเราก็เตรียม เสิร์ฟได้เลยค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีเพื่อนๆ